หนูขอน้อมรับผิดทุกกรณี มิลลิขอโทษปมดราม่าต่อว่าแรง บอกสิ่งที่ต้องการสื่อไม่ใช่แบบนั้น เชื่อกันว่าหลายคนคงสะเทือนใจไม่น้อยครับสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์ จังหวัดหนองบัวลำภู สร้างความเสียใจให้กับผู้คนเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับเหล่าคนดังที่ได้ออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าว พร้อมใจกัน Pray for หนองบัวทั้งประเทศ รวมไปถึงนักร้องสาวอย่างมิลลิก็ได้ออกมาทวีตเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน แต่กลับกลายเป็นว่าเกิดดราม่าขึ้นมาซะงั้นครับ เมื่อสาวมิลลิได้ทวิตข้อความว่าไปก็ไปเป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจ ครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิดทำให้หลายคนที่ได้เห็นข้อความดังกล่าว เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก เข้ามาต่อว่าสาวมิลลิกันอย่างล้นหลาม พร้อมกับติดแฮชแท็กแบนมิลลิจนขึ้นเทรนด์ทวิตในช่วงหนึ่งเลยทีเดียว แถมพอเรื่องนี้ถูกสำนักข่าวหลายสำนักเอาไปนำเสนอในหลายช่องทาง จึงทำให้สาวมิลลินั้นถูกหลายกลุ่มออกมาประกาศแบนกันเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้น สาวมิลลิก็ได้ทำการทวิตขอโทษทุกคน เป็นข้อความร่ายยาวระบุว่า จากกรณีทวิตข้อความไปก็ไปเป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจ ครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิด ซึ่งข้อความดังกล่าวทำให้หลายท่านรู้สึกเสียใจและไม่พอใจ หนูขอน้อมรับผิดในครั้งนี้ ซึ่งเกิดจากอารมณ์และความไม่รอบคอบในการใช้คำพูดจนทำให้เกิดผลกระทบต่อจิตใจ และขอโทษทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาณที่นี้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์นี้ หนูตระหนักแล้วว่าทุกคนทุกฝ่ายต่างมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือและเยียวยาผู้สูญเสียด้วยกันทั้งนั้น และขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติม เพื่อเสริมในสิ่งที่หนูอยากจะสื่อสาร สิ่งที่ตั้งใจสื่อในครั้งนี้คือการวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของวิธีจัดการบนพื้นที่ที่เกิดเหตุ หนูเห็นว่าควรมีการกั้นพื้นที่จุดเกิดเหตุให้ชัดเจน และไม่ควรไปรบกวนพื้นที่ดังกล่าว เพราะเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อหลักฐานของคดี และหนูเป็นห่วงจิตใจของผู้ที่เสียบุคคลอันเป็นที่รักจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากข้อความที่หนูทวิตไปทำให้เกิดความเข้าใจผิด และถูกนำไปตีความคลาดเคลื่อน จากสิ่งที่หนูต้องการสื่อ ซึ่งก็เกิดจากการที่หนูพิมพ์ไปอย่างไม่ชัดเจน และไม่รอบคอบ หนูต้องขอโทษและจะปรับปรุงตัวในการใช้คำพูดต่อไปค่ะสำหรับสาวตัวเล็กพลังเหลือล้น น้องนวยดนุภาคณานธีรกุล หรือ เอ เค เอ มิลลินั้น เป็นศิลปินที่คนรุ่นใหม่ชื่นชอบเป็นอย่างมากครับ เพราะสาวมิลลิถือว่าเป็นนักร้องแรปเปอร์เจนใหม่ที่สร้างชื่อเสียงให้ชาวต่างชาติได้รู้จักกับประเทศไทย คนหนึ่งของวงการเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยความที่เธอนั้นมักจะนำวัฒนธรรมไทยไปโชว์บนเวทีระดับโลกเสมอๆนั่นเอง